เสียงทุกเสียงของเราคนไทย
ที่เรารอมาแล้วเดี๋ยวนี้ก็ถึงวันแล้วที่เราจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อเลือกตั้ง ผู้แทนของเราเข้าไป ทำหน้าที่ในสภา ก็หวังว่าจะได้คนดี ที่รักประเทศชาติรักประชาชน แล้วก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะก็ อยู่ในฐานะที่เป็นคนโคราชกัน พูดโคราชชวนพ่อแม่พี่น้องทุกอำเภอเลยของโคราช
ค่ะ
ให้ออกมากระหึ่มใช้เสียงเยอะๆเลย
ค่ะ
ช่วยรณรงค์นิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ก็ เอาคน ทุกอำเภอทุกตำบล ทุกเขตนะคะที่มีการเลือกตั้ง ปีนี้เราก็14แล้วก็จะมีการเลือกตั้งทั่วประเทศเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนให้ทุกท่านทุกๆคนที่มีสิทธิ์นะคะตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้น ได้ออกมาใช้สิทธิ์ ตามที่ท่านได้รอมาเพื่อที่จะได้เลือกตัวแทนของเราไปทำหน้าที่บริหารประเทศดูแลพวกเราดูแลประเทศชาติและดูแล สถาบันศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยโอ้อ่ะขอรูปกันแล้วก็อยากจะให้เชิญชวนเพื่อนๆที่มีโอกาสมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้นะคะ
ครับ ก็ ครับผมไม่มีสิทธิ์ในการเลือกครั้งนี้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ถึง 18 ปีนะครับซึ่งผมขาด3 เดือนเท่านั้นที่อายุถึง 18 ปีบริบูรณ์ เสียดายสิทธิ์นี้มากเป็นถึงเสียงของ คนอ่ะใช้สิทธิ์เนี้ยอย่างยุติธรรมด้วยนะครับอย่างมีความประชาธิปไตยนะครับเพื่อชาติของเรานะครับ
เราต้องเลือกคนยังไงคะ
ต้องเลือกคนที่คิดว่าทำได้ทำได้จริงครับ เพื่อชาติไทยนะครับ
ยอดเยี่ยมมากขอบคุณมากค่ะไหนมีใครอยากจะถ่ายค่ะ
ครับ
จะขอสัมภาษณ์น้องที่ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ชนรุ่นใหม่เนี่ย จะมีสิทธิ์มีเสียงในเรื่องของการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกเลยแล้วน้องมีสิทธิ์หรือเปล่าในครั้งนี้นะคะแล้วอยากจะชวนเพื่อนๆออกมาเลือกตั้ง หนูมีแนะนำเพื่อนๆยังไงบ้าง
นะครับสำหรับคนที่จะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับก็อยากจะให้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยอย่างมีประชาธิปไตยครับอย่างด้วยความมั่นใจนะครับเลือกคนที่คิดว่าทำได้ซื่อสัตย์แล้วก็คนที่โปร่งใสนะครับมาช่วยบริหารบ้านเมืองครับเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นกว่านี้ครับผม
แล้วหนูมีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ไหมคะปีนี้
ยังไม่มีครับ
เอาเหรอ
ครับผมผมยังอายุ 7ครับก็ฝากเพื่อนรุ่นพี่เพื่อนๆครับ
ฝากเพื่อนๆเนาะ ค่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณน้องมากนะคะ
เสียงทุกเสียงของเราคนไทยเป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้าน มารวมใจกัน หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสียง ทุกเสียงก็มีความสำคัญ อาจจะคิดแตกต่างกันไป แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
วันที่ 14 พฤษภา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาไทยโหวตคนไทยเราพร้อมใช้สิทธิ์เลือกคนดีเข้ามาในสภา เตรียมตัวให้พร้อมอย่าลืมบัตรประชาชน หรือหลักฐานอื่นๆของทางราชการ ที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก มีบัตร 2 ประเภท แบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ กากบาทลงคะแนนณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถเช็คหน่วยเลือกตั้งได้ที่แอป Smart
มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รัก